สวัสดีครับทุกคนอันนี้ก็คืออยู่ในครกนี่ก็คือกระเทียม วันนี้ คุณยายก็จะทำ เอ่อแกงวุ้นเส้นใส่ปลาปลาแห้ง วันนี้เราจะได้กินปลากินแกงปลา แกงปลาแกงปลาใส่วุ้นเส้น ถ้าทางเหนือก็จะเรียกว่ายำเป็นก็แม่
ยำปลาแห้ง
ยำปลาแห้งใส่วุ้นเส้นเนาะ นี่แหละเครื่องกระเทียมมันมีอะไรบ้างกระเทียมกระเทียมอย่างเดียวเหรอ
กระเทียมหัวหอมแล้วก็ใส่พริก
กระเทียมหัวหอมพริก
พริกลาบ
พริกลาบแต่ว่าคราวนี้จะได้ใส่พริกลาบ อันนี้ก็คือปลาปลาช่อนปลาแห้งที่เป็นของขวัญของฝากจาก เอ่อต้องขอบคุณพี่สาวเมืองสิงห์นะพี่สาวเมืองสิงห์วันนั้นขึ้นไปขึ้นไปพะเยาก็เดินทางผ่านผ่านสิงห์บุรีพี่สาวเมืองสิงห์ก็มอบสิ่งนี้ให้ครับผมเป็นปลาแห้งเราก็เก็บไว้ได้กินหลายวันเลย <laughs> แต่วันนี้คุณยายก็จะทำยำปลาแห้งแบบเนื้อเหนือแบบเนื้อเหนือพี่น้องยำปลาแห้งแบบเนื้อเหนือ นี่เด้อ ต้องขอบคุณพี่สาวเมืองสิงห์ที่เสียเวลาเสียสละเวลาก็มายืนดัก ยืนดักข้างทางที่อยู่สิงห์บุรีระหว่างทางขึ้นไปเอ่อทางเหนือจากกรุงเทพไป เอ่อไปพะเยาเมื่อวันที่เมื่อวันที่เก้าเมษายน <coughs> โอ้เก็บไว้ได้กินนานเลยนะ ก็มีเครื่องปรุงก็จะมีกระเทียม หอมแดงเอ่อหอมแดงแล้วก็
พริก
เอ่อแล้วก็กะปิแล้วก็น้ำพริกลาบน้ำพริกลาบเป็นน้ำพริกลาบที่ซื้อมาจากทางเหนือ ก็คือทางอีสานไม่มีไม่มีขายแต่พริกลาบมันผสมหลายอย่าง <coughs> ผสมหลายอย่างมันมีมะแขวนด้วยใช่ไหมแม่
อืม
มะแขวนมีอะไรอีกนะ ดีปรีด้วยใช่ไหม เขาผสมเราก็ไม่รู้หรอกว่าทำแบบไหนยังไง <laughs> เออแต่ว่ามันหอมมันหอมเอมะแขวนน่ะ เขาเรียกว่าเออเอาไว้ทำลาบแบบทางเหนือ เออทำลาบทำซ่าหรือว่าใส่แกง ที่จะทำวันนี้ก็คือเขาเรียกว่ายำปลาแห้งใส่วุ้นเส้น มันมีผักอะไรต้องเตรียมไว้นะแม่
เนี่ยผัก
ผักผักแพรวเหมือนเดิมผักแพรวสะระแหน่
แพรวผัก ใส่สะระแหน่
ขิงใส่ไหมไม่ใส่ไม่ใส่มีสะระแหน่กับผักแพรวเนาะ อีกสักพักค่อยมาดูกันครับผม ถึงเวลาโขลกพริกแล้วทุกคน ตำให้ละเอียดเลยให้เข้ากันทั้งพริกลาบกระเทียมหอมกะปิ กะปินี่ไม่ต้อง เอ่อไม่ต้องปิ้งไม่ต้องย่างนะ ไม่ต้องดาดไฟ ตำเลยนี่แหละ แกงอันนี้นะแกงวุ้นเส้นยายเขาบอกว่าถ้าจะกินก็ต้องแบบรอก่อน เออรอให้เสร็จก่อนก่อนจะกินอ่ะเออถึงเอาเส้นใส่ไม่งั้นมันจะอืด ละเอียดละเอียดดียังดูสิยังยังต้องตำต่อ ครกหินสากหิน ก็ใช้แรงกดน้อยถ้าเป็นสากไม้อะใช้แรงกด เอ่อเยอะเวลาตำก็ต้องใช้แรงตำแล้วก็ปวดแข้งปวดขาอีก <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว
อืมแล้ว
เออเรียบร้อยแล้วแค่นี้รออย่างเดียวรอให้ ใส่ต้มน้ำแล้วก็ใส่ เครื่องปรุงเสร็จแล้วก่อนกินก็ใส่เส้นเข้าไปอีกทีหนึ่ง ที่เต้เอ่อเดือดปุดๆนี่ก็จะ อ่าตุ๋นไข่อุ้ยตุ๋นไข่ให้คุณหลาน คุณหลานก็เตรียมตัวจะไปเรียนหนังสือช่วงนี้ยังปิดเทอมอยู่ เอ่อในหม้อนี้จะเป็นปลาแห้งที่เตรียมไว้จะต้ม แกะเป็นชิ้นๆออกฉีกเป็นชิ้นๆก่อนแล้วค่อยต้ม เอ่อถึงเวลา ต้ม ต้มปลาแห้งต้มปลาแห้งที่คุณยายเขาฉีกเนื้อปลาไว้แล้วเนาะ เออใส่เครื่องไปแล้วใช่ไหมแม่คุณยายเขาใส่ไปแล้ว
แล้ว
คุณยายเขาใส่ไปแล้วใส่เครื่องไปแล้วเหลือแค่วุ้นเส้น
ใส่แล้วนะ
เหลือแค่วุ้นเส้นอ่าเดี๋ยวใส่เลยเดี๋ยวใส่เลย โอเค เดี๋ยวผมกินก้อนเนอร์ เรียบร้อยแล้วครับเหลือแค่ยกลง อืมหอมเครื่องเทศหอมเครื่องเทศหอมมะแขวน